안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชื่อเสียงรายบุคคลของเกิร์ลกรุ๊ปนะครับเป็นรายบุคคลไปเลยสำหรับเดือนตุลาคมนี้ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ารายบุคคลของ member จากเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนบ้างนะครับที่จะมาคว้าอันดับที่หนึ่งถึงสิบ ของการจัดอันดับประจำเดือนตุลาคมนี้ไปได้นะครับซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยก็มีการเก็บคะแนนรวบรวมมาตั้งแต่ในวันที่ สิบหก กันยายนมาจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับข้อมูลเนี่ยจัดทำขึ้นมาจากสถาบันวิจัยธุรกิจแห่งเกาหลีใต้นะครับเปิดเผยอันดับออกมาล่าสุดเลยมาดูกันดีกว่านะครับว่า สิบ อันดับนี้จะมีใครบ้างเริ่มกันเลยที่อันดับที่ สิบ นะครับได้แก่จอยจาก Red Velvet นั่นเองนะครับซึ่งจอยจาก Red Velvet นั้นนะครับก็สามารถทำคะแนนไปได้สูงถึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คะแนนกันเลยทีเดียวนะครับอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ เก้า ได้แก่โรเซ่นั่นเองนะครับโรเซ่จาก Blackpink มาเป็นอันดับที่ เก้า เลยขยับขึ้นมาจากเดิมเจาะเข้ามาใน top สิบ ได้แล้วนะครับประจำเดือนตุลาคมนี้โดยคะแนนของโรเซ่นะครับสูงถึง สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คะแนนและในวันนี้เนี่ยโรเซ่ก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตของ Blackpink กันด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับโรเซ่กันเยอะๆอันดับต่อไปอันดับที่ แปด นะครับได้แก่ยุนอาจาก Girl Generation นั่นเองนะครับสำหรับยุนอานั้นเนี่ยฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับทุกคนไม่ว่า gen ไหนพี่เขาก็จะยังอยู่ตลอดไปแบบนี้เลยคะแนนของยุนอานะครับก็ทำได้สูงถึง สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนะครับสูงสุดมาเป็นอันดับที่ แปด ประจำเดือนตุลาคมนี้งานของยุนอาในตอนนี้ในวงการนะครับบอกเลยว่าชุกชุมมากๆไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบซีรีส์ภาพยนตร์ออกงานอีเวนต์ต่างๆพรีเซนเตอร์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปียุนอาก็ยังคงเป็นตำนานของความ visual เสมอไปอันดับต่อไปนะครับอันดับที่ เจ็ด ได้แก่เด็กน้องใหม่เลยอย่างเฮอิน NewJeans นั่นเองนะครับโดยคะแนนของน้องเฮอินนะครับก็อยู่ที่ สองล้านห้าแสนแปดพัน กับอีก สิบ คะแนนนะครับคะแนนเนี่ยก็สูงขึ้นมามากๆเลยกระแสของ NewJeans เนี่ยดีมากๆจริงๆนะครับครั้งนี้เปิดมาด้วยสมาชิกคนแรกนั่นก็คือเฮอินนั่นเองมาดูกันดีกว่านะครับว่า member คนต่อไปของ NewJeans เนี่ยจะได้อันดับที่เท่าไหร่และอันดับต่อไปอันดับที่ หก นะครับได้แก่ NewJeans ฮันนี่นั่นเองหรือว่า NewJeans ฮันนี่นั่นเองนะครับสำหรับฮันนี่นั้นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ หก นะครับโดยคะแนนสูงถึง สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับมาเป็น member คนที่ สอง ของ NewJeans แล้วที่สามารถเจาะเข้ามาอยู่ใน top สิบ ได้นะครับเด็กๆ NewJeans นั้นเนี่ยมาเร็วมาแรงแซงทางโค้งมากๆเลยนะครับอันดับต่อไปอันดับที่ ห้า นะครับเข้ามาถึง top ห้า กันแล้วสำหรับอันดับที่ ห้า นั้นก็ยังคงเป็นสมาชิกจาก NewJeans นะครับนั่นก็คือแฮรินนั่นเองแฮรินจาก NewJeans นะครับสามารถขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ได้ด้วยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสน สองหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะครับ คะแนนเนี่ยสูงมากๆ และแฮรินก็เป็น member คนที่ สาม แล้วนะครับจาก New Jeans ชาวเกาหลีเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูแฮรินกันหนักมากๆเลยจริงๆนะครับ อันดับต่อไปอันดับที่ สี่ นะครับนั่นก็คือจีซูจาก Blackpink พี่ใหญ่ของ Blackpink คิมจีซูนั่นเองนะครับจีซูได้คะแนนทั้งหมดจากการขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สี่ นะครับอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คะแนน เป็น member คนที่ สอง จาก Blackpink แล้วนะครับที่สามารถเจาะเข้ามาใน top สิบ แล้วก็ขยับเข้ามาอยู่ใน top ห้า ได้ พี่จีซูเนี่ยเก่งมากๆเลยจริงๆนะครับยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับคิมจีซูในการขึ้นคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink วันนี้ด้วยนะครับ อันดับที่ สี่ ผ่านไปแล้วนะครับ มากันต่อเลยอันดับที่ สาม นั่นก็คือมินจีจาก New Jeans นั่นเองนะครับมินจีก็เป็นอีกหนึ่ง member จาก New Jeans ที่ popular มากๆในตอนนี้และชาวเกาหลีเนี่ยก็เอ็นดูกันหนักมากจริงๆมินจีนะครับมาด้วยคะแนนทั้งหมดสูงถึง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสอง คะแนนกันเลยทีเดียวนะครับ ขยับขึ้นมาอยู่ในหลัก สาม ล้านแล้วในตอนนี้ ใครรักใครชอบมินจีนะครับก็มาอวยพรแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับมินจีกันเยอะๆเลยนะครับ อันดับที่ สาม ผ่านไปแล้วเราใกล้มาถึงอันดับที่ สอง แล้วก็อันดับที่ หนึ่ง แล้วนะครับ มาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าอันดับที่ สอง นั้นเนี่ยได้แก่สมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปคนไหน และอันดับที่สองนะครับนั่นก็คือลิซ่าจาก Blackpink นั่นเองนะครับลิซ่าของเราเนี่ยก็ปังมากๆเลย ในเดือนตุลาคมนี้ขยับขึ้นมาเยอะมากๆ และที่สำคัญนะครับ ใกล้จะไปแตะอันดับที่ หนึ่ง แล้วนั่นเองลิซ่านะครับกับความปังประจำเดือนตุลาคมนี้เนี่ยบอกเลยว่าสื่อทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไทยอินเตอร์ต่างออกมาพูดถึงลิซ่ากับความปังของลิซ่ากันอย่างมากมายและคะแนนของลิซ่านะครับก็สามารถทำไปได้สูงถึง สามล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด คะแนน สูงสุดมาเป็นอันดับที่ สอง ประจำเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับ Blackpink เนี่ยส่งตัวแทนมาแล้วทั้งหมด สาม คน อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจนนี่จาก Blackpink นั่นเอง คิมเจนนี่ เจนนี่รูบี้เจนนะครับมาด้วยคะแนนทั้งหมด สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งและก็ยังคงอยู่ในอันดับหนึ่งครองอันดับหนึ่งต่อไปนะครับในเดือนตุลาคม ไม่ขยับไปไหนไม่ให้ใครขึ้นมาแทนเลยสำหรับเจนนี่จาก Blackpink นะครับชาวเกาหลีเนี่ยรักเจนนี่กันหนักมากๆเลย และคะแนนเนี่ยก็สูงสุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง ประจำเดือนตุลาคมนี้ของชื่อเสียงรายบุคคลจากสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ Blackpink เนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ตอีกหนึ่งวันแฟนๆอย่าลืมร่วมส่งกำลังใจแล้วก็เชียร์สาวๆ Blackpink กันเยอะๆนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ อันดับชื่อเสียงรายบุคคลของ member จากเกิร์ลกรุ๊ปประจำเดือนตุลาคม หรือว่า Girl Group Member Reputation Ranking ประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับทั้ง สิบ อันดับนี้ใครชอบศิลปินคนไหน รักคนไหนเชียร์คนไหนก็มาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับทั้ง สิบ อันดับกับความปังของชื่อเสียงรายบุคคลสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เราจะนำเอาเรื่องราวการจัดอันดับแบบนี้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกเมื่อไหร่มาคอมเมนต์แล้วก็มารอกันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.